สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ครูปิ่นโตนะครับ วันนี้ครูปิ่นโตนะครับได้มามุกดาหารนะครับ ก็เลยแวะมาดูนะครับ กังหันลมนะครับ ร่มเกล้ามุกดาหารนะครับ ดูบรรยากาศสวยมากนะครับ ตอนนี้ช่วงประมาณบ่าย 3:30นะครับ ไม่มีคนนะครับ ไม่ใช่เทศกาลนะครับ มันเป็นแค่ ช่วงวันปกตินะครับวันหยุดธรรมดานะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel ครูปิ่นโตนะครับ วันนี้ครูปิ่นโตมาที่มุกดาหารนะครับ วันนี้ได้แวะเข้ามาที่ กังหันลมร่มเกล้าจังหวัดมุกดาหารนะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ วันนี้มาวันปกตินะครับครูปิ่นโตไม่ได้มาวันหยุดหรือว่าวันสำคัญของประเทศไทยนะครับ ก็เลยไม่มีคนเยอะเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศอยู่ตรงใจกลางเลยนะครับ กังหันลมเพิ่งรู้นะครับว่า แถวนี้นะครับ แถวมุกดาหารก็มีกังหันลมด้วยนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับ นู่นนะครับ เยอะมากเลยครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ จะเป็นหอดูดาวนะครับ ตรงนู้นนะครับ หอดูดาวนะครับ ริบๆนู่นนะครับ ไกลมากเลยนู่นนะครับ หอดูดาวนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ได้มาแล้วก็จะพาไปดูนะครับไปดูเป็นไงไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับหอดูดาวนะครับ ลองถามไกด์นะครับ ว่าหอดูดาว เมื่อหอดูดาวไปบ้างได้ปะ เมื่อ ยังไม่ได้บ่ เข้าไปบ่ได้เห็นบ่ หอดูดาวเข้าไปไม่ได้นะครับหอดูดาวตรงนู้นนะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับ ไกด์บอก นู่นนะครับหอดูดาว หอดูดาว หอดูดาวนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปวัดต่อนะครับ นี่คือกังหันลมนะครับผม บรรยากาศดีมากครับยามเย็นนะครับบรรยากาศดีมากเยอะมากเลยนะครับ ใครเคยมาแล้วก็ ดีใจด้วยนะครับ ดูนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวจะมีต้นที่ล้มด้วยเดี๋ยวครูปิโตจะพาไปดูต้นล้มนะครับเป็นกังหันลมไฟฟ้านะครับผลิตไฟฟ้านะครับส่งประเทศเราว่างั้นนะครับตามที่ไกด์บอกนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ นี่จุดแลนด์มาร์คตรงกลางจุดของอันนั้นเลยนะครับ ของกังหันลมเลยนะครับ เดี๋ยวคุณเป็นตัวจะพาขี่เข้าไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปดูนะครับนี้นะครับไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวครูปิ่นโตพามาดูใบพัดนะครับ ใบพัดที่เป็น หนึ่งใบนะครับ นี่คือใบพัดนะครับที่เขาวางให้เราดูนะครับ อันนี้คือเทียบกับรถนะครับ ใบพัด เดี๋ยวครูปิ่นโตจะพา เข้าไปดูข้างในใบพัดด้วยนะครับไหนๆมาแล้วก็สำรวจให้ครบเลยนะครับ อันนี้คือรถนะครับ ดูใบพัดนะครับ ใบพัดที่หมุนนะครับ ตรงที่หมุนนะครับ ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือตรงใบพัดตรงนี้นะครับ โอเคครับมา นี่ครับใบพัด ดูเทียบกับรถนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ใบพัด ไปเข้าไปดูครับ มาแล้วก็สำรวจให้หมดนะครับไปหอดูดาวต้องขอโทษด้วยปูนตูพาไปไม่ได้ครับว่ายังไม่เสร็จนะครับ ไกด์บอกนะ มา เราเข้าไปดูนะครับ นี่ อันนี้คือข้างล่างเลยนะครับ ข้างล่างใบพัด นี่นะครับ นี่คือข้างในนะครับ ข้างในนะครับนี่ข้างในใบพัดนะครับ บอก นี่นะครับ นี่เข้ามานะครับข้างใน โอ้โหนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ดูคนเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ในนี้ได้ประมาณสัก30ได้อยู่นะครับ มุดเข้าไปนะครับ เข้าไป เข้ามาได้นะครับ โอ้โหลึกมากเลยนะครับ โอ้นะครับ นี่คือข้างในใบพัดนะครับ ของกังหันลมนะครับ ครั้งแรกนะครับเป็นตัวก็เพิ่งเคยเข้ามานะครับนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน นะครับ ดู เด็กๆเข้าไปนะครับ ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม โอ้โหเยอะมากเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อนะครับ Let's go ดูอย่างนี้มันเหมือนเล็กนะครับ จริงๆแล้วถ้าดูด้วย แบบตาของเรานะครับ แต่ว่ามาดูใบจริงๆแล้วโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยดูอย่างนี้อาจจะเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับรถแล้วโอ้โหดูครับ จอดต่อกันเป็น10 คันเลยนะครับ ดูครับรถเล็กมากเลยนะครับ แค่ปลายใบก็นั่นแล้วนะครับ ก็เท่ากับรถละ โอเคเดี๋ยวดูที่นะครับ อันนี้คือใบพัดกังหันลมนะครับ ใบพัดนะครับ ดูอาจจะเล็กนะครับ ดูเทียบกับรถยนต์นะครับ ดูเทียบกับรถยนต์ใบพัดนะครับ ข้างบนมี3ใบพัดนะครับ อันนี้เป็นใบพัดเดียวนะครับตรงนี้ ใบพัด เดี๋ยวเราจะออกไปวัดนะครับ ก็ เสร็จแค่นี้เราก็ มันไม่นะครับไม่ใช่เทศกาลนะครับคนไม่เยอะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราออกไปดูต่อครับไปวัดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ขอพรนะครับผมไปวัดกัน นะครับถึงแล้วนะครับวัดด่านพระอินทร์นะครับติดกับ กังหันลมเลยนะครับอยู่ในเขตเดียวกันเลยนะครับแล้วก็แวะเข้ามาดูด้วยนะครับได้ข่าวว่าไกด์บอกว่าขอพรแล้วก็ได้ด้วยนะครับมีคนมาเยอะเทศกาลนะครับก็เลยแวะมาบนแล้วก็ขอพรด้วยนะครับ บอกว่าจะไม่คึกคักนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เทศกาลนะครับแต่ว่าเราก็ได้มาแล้วนะครับแวะมาแล้วก็ แวะมาดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกราบขอพรนะครับผม โอ้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามากราบพระก่อนนะครับ
ที่ไปอยู่ตู้ไหม
ดูกราบพระนะครับอันนี้คือ ธูปเทียนดอกไม้นะครับถวายนะครับน้ำแดงนะครับ
บูชา
ชุดด้วยนะครับบูชา
บายสี
เดี๋ยวให้บนเดี๋ยวค่อยนะครับ
เออกับบูชาตัวให้ได้สันพ่อบู
ช้างสามเสียนนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวครูปิ่นโตจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนี่ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ มาแล้วก็ดูให้หมดนะครับ นี่นะถ้าเป็นเทศกาลนี่คนเยอะมากเลยนะครับ นี่ไม่ใช่เทศกาลนะครับ เดี๋ยวบุญตัวขอกราบก่อนนะครับ เดินดูด้านในนะครับ ทางไปด้านบนนะครับเดี๋ยวคุณตัวพาไปด้านบน ไม่มีใครเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่นนะครับ นี่เป็นด้านบนนะครับ ทางนู้นคือกังหันลมนะครับ ฝ่าร้องนะครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนครับ นู่นนะครับกังหันลมฝั่งนู้นนะครับ ที่เราไปตะกี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แวะมาเที่ยวนะครับก็เลย พามาดูนะครับในสถานเที่ยวนะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าดูนะครับในมุกดาหารนะครับผม โอเคครับ ฝากคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าในมุกดาหารพรุ่งนี้นะครับนอนคืนนึงนะครับถ้า มีที่เที่ยวยังไงนะครับมีที่ไปต่อนะครับเดี๋ยวครูปิ่นโตก็จะพา ไปต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูปิ่นโตก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมใครผ่านมาก็แวะมาดูมาเที่ยวได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม